สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สิบเลขฮิต OKล็อตเตอรี่ เจ็ดสอง แปดห้า ศูนย์เก้า สองแปด แปดเก้า ห้าเก้า สองหก เจ็ดห้า ห้าสอง เจ็ดหก นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันหกชุด เจ็ดสอง แปดห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ของแม่ทำเนียนเป็น เก้าศูนย์ สองแปด แปดเก้า สองหก ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียน ห้าเก้า เจ็ดห้า ห้าสอง เจ็ดหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ